บ่แม่นอย่างไดกูสร้างเพิ่งจะนอนบางตี 4ตี 5เนี่ยมันเลยบ่เดียวมันเลยมือเลยสั่น
ทางตื่นแต่เช้าก็อย่างนี้
ไม่ใช่กูไม่ใช่ตื่นแต่เช้ากูยังไม่นอน ผมดกปกไหลเนาะ
ว่าเป็นอย่างคือมักผมเลยน้อยกันเถอะวะผมบักเท่แห่งจางเสีย ผมเท่แห่งดกคัก
จอนเขาเจ้าผมดกไหม
ผมเท่น่ะ เออ
เป็นน้ำแนวน้ำล่ะน้ำกรรมพันธุ์น้ำ พี่ชายข่อยยังไปเครื่องหัวแล้วตัวพี่ชายข่อย อีหลีเด อายุหลายขึ้นมาบัดนี้ผมมันหล่นเองอัตโนมัตินะ ถ้าพี่คิดล่ะคือบ่หน่อยลงแต่เดี๋ยวผมเล่าแม่นี่น่ะเต็มหัวอยู่ ตอนเนาะ มันตกผู้งาม เอ้ยแต่ว่าแอลอยู่ไหน
แตกเลยดิ ตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยแต่ก้านกล้วยเลยสิ
เก็บกดติ พูดมีไฟผมอยู่ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลย
เปลืองฟิล์ม อันนี้น้อยพี่กรซื้อมาจากไหนอ่ะพี่
อีหยัง
มันตัดได้อยู่แน่นอน
เอ้ากับแบตเตอเลี่ยน ทำมาไว้ตัดหนวดเนาะ
ผมเสียนบางนิดเดียวเอง กับบานบางๆหนึ่ง
กระหม่อมบาง ผมหล่นเนี่ยเป็นจินตนาสาวผมตายยัง เมนูปลานิล2 ตัว 500พี่น้อง ปลานิลย่างปลาเผา
เรา สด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 
โอ้สดเอาเลยบาท
อย่า
อย่าสั่นอย่าสั่น แซ่บที่สุดในสามโลกยกโปแถมก้อยคือเก่าแล้ว
ทำยังไง
เออทำยังไงโลด
มามเลย
สาบาน นั่นของแท้ บ่บอกหลาย จวด
ไป เก็บไปขายเท่านั้นแหละ
ไม่อย่างถามบอกกินจังยางเลยอ่ะ
เอออันแล้วกินแต่ของไม่แพง สมพ่อเราสลัดตัวปลาน้ำจืดแล้วมากินแล้วกินปลาหมึก
แบบกินนี่แบบรุนแรง สำหรับ
ได้ขนาดกินมันนึก ตาบวมอยู่
กินมันก็ไม่ได้
ตาบวม
กินตาบวม
ไปเมื่อคืนหูพี่ก็เลยเขาไปเรียก
นี่เลือกกินนะดิ
แทนไปหาหมอเลย
กินได้อยู่
แต่ก็ยอมดำมานี่ บ่สีเดียวกันสีน้ำตาล
สีดำเนาะสีน้ำตาลมัน
ไก่
เหลี่ยว
ไข่
31กูซื้อ31มึงซื้อ30กูซื้อ31ดิ
เดี๋ยวจะรับเงินหา
เบิ่งหวยอ่านแล้วมันบ่
จากนี้
ถ่ายทอดสดดีกว่า
เฮ้ยเอามาเบิ่งตัว เด็กมาแล้ว
ใครทอดสดบ่ได้มื้อนี้มันเกิดเมียเราจะไปหาเห็ด
ถ่ายทอดสดเมียโทรมา
เออ แชมพูกันขัน จอดเล่นเมื่อกี้เราอยู่เนี่ยเที่ยวมันดีเลย จอดว่าพี่คุณจอดว่าไทยนงไปยังหน่อย
เออเอาไปไป
ไปบ่ไป
ไปไปเลยไปเลยไปไป